สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาอธิบาย Project กลุ่ม สร้างโอห์มมิเตอร์แบบใช้ฟังก์ชัน Analog Read แสดงผลจอ แอล ซี ดี แบบมีทศนิยมแบบ Auto Scale และมีการ calibrate กับมิเตอร์มาตรฐานนะครับ ก็อันนี้ครับอธิบายไปบรรทัดทีละบรรทัดก่อนนะครับ ก็ตอนแรกนะครับเราก็จะนำเข้า library มาครับ อันนี้ก็ทำการกำหนดค่าต่างๆ ครับไอ้พวกนี้จะต้องการตั้งค่าที่อยู่ ไอ ทู ซี ของจอ แอล ซี ดี แล้วก็นิยามคำสั่งเมื่อคำนวณจำนวนสมาชิกของ array นะครับ และอันนี้ก็กำหนดค่าคงที่นะครับเนี่ยเราที่เราจะให้คำว่า analog read นะครับ เพียงขา เอ ศูนย์ นะครับ อันนี้ก็ V ห้าโวลต์แล้วก็ R fix เป็น หมื่น นะครับ หมื่น แล้วก็ประกาศโครงสร้างข้อมูล Ohm เอ ดี ซี นะครับ และอันนี้ครับจะเป็นตารางที่เราได้ทำการ calibrate ค่าออกมาแล้วนะครับ เมื่อเทียบกับค่าจริงที่ได้มาจากค่า เอ ซี ดี มาเทียบค่าจริงก็จะได้มาเป็นตารางนี้นะครับ อันนี้ครับก็คือสร้างตัวแปรมาเก็บจำนวนข้อมูลในตาราง Ohm Ohm calibrate นะครับ ต่อมานะครับ อันนี้จะเป็น เอ ดี ซี to Ohm นะครับ ก็คือการปรับการแปลงค่าจากค่า เอ ดี ซี ที่ได้นะครับ เป็นค่าโอห์ม อันนี้ก็จะเป็นการตัวแปรต่างๆนะครับ ให้เป็น int เป็น float แล้วก็ให้ y เท่าศูนย์อะไรอย่างนี้ครับ อันนี้นะครับจะทำการวัดค่าข้อมูลที่ได้นะครับ ระหว่าง สอง จุดว่าอยู่ตรงไหนในตารางโอห์มมิเตอร์นะครับ ระหว่างจุดนี้กับจุดนี้หรือเปล่า หรือระหว่างจุดนี้กับจุดนี้ก็จะทำการเทียบนะครับ ดูว่ามันอยู่ในส่วนไหน หลังจากนั้นเราจะทำการคำนวณนะครับ โดยที่มันจะเป็นการทำการคำนวณค่าความชันของเส้นตรงระหว่าง สอง จุดนะครับ แล้วก็ใช้สมการเส้นตรงเนี่ยเพื่อหาค่าโอห์มออกมา นี่โดยอันนี้เป็นสมการเส้นตรงนะครับ อันนี้สมการความชัน แล้วก็จะนำค่าโอห์มที่ได้ออกมานะครับเป็น y แต่ถ้าสมมติว่ามันไม่ได้อยู่ในช่วงพวกนี้นะครับ ในที่เราทำการทำการ calibrate ค่าข้อมูลครับ เราจะมาใช้ตรงนี้แทนครับ หลังจากนั้นนะครับ เราจะมาต่อกันที่ฟังก์ชัน output แอล ซี ดี นะครับ ก็คือการเป็นฟังก์ชันที่เอาไว้สำหรับแสดงผลบนจอ แอล ซี ดี ที่จะมีตัวทศนิยมสองตำแหน่งนะครับ ที่โชว์ออกมา ก็อันนี้ก็ clear set cursor แล้วก็ print r ครับ เวลาแสดงมันจะ print เริ่มจาก print r ออกมาก่อนครับ นี่ในจอ หลังจากนั้นมันจะมีค่าออกมานะครับ x เป็นค่าปึ๊บปึ๊บแล้วก็จะมีโอห์มอย่างนี้ครับ แล้วมีจุดทศนิยมสองตำแหน่งครับ ก็คือถ้าสมมุติว่ามีค่าน้อยกว่า หนึ่งพัน นะครับ มันจะแสดงเป็นโอห์มครับ ถ้าสมมุติมีค่าระหว่าง หนึ่งพัน นะครับ ถึง หนึ่งล้านนะครับ มันจะแสดงเป็นกิโลโอห์มนะครับ แล้วก็ถ้าสมมติว่ามันมีค่ามากกว่า หนึ่ง ล้านนะครับ มันจะแสดงมาเป็นเมกะโอห์มนะครับ อันนี้จะเป็นการทำการ auto scale ที่มีทศนิยม สอง ตำแหน่งนั่นเองครับ ต่อมาครับเรามาส่วนของฟังก์ชัน เริ่มการทำงานนะครับจาก Setup นะครับ ก็ทำการเริ่มทำการจอ แอล ซี ดี แล้วก็เปิดไฟพื้นหลังจอ แอล ซี ดี แล้วก็ Serial Begin นะครับ เก้าพัน สิ่งที่ เก้าพันหกร้อย จากนั้นเลือกเข้าไปที่ void loop นะครับ การนี้ครับเราจะทำการรับค่าจาก analog นี้นะครับ โดยที่เราจะเอามาจาก analog pin นะครับ โดยที่ analog pin นะครับ เราได้กำหนดไว้เป็นขา เอ ศูนย์ นะครับ จากข้างบนตรงที่เราได้ define constant นะครับนี่ครับ in analog pin เป็นขา เอ ศูนย์ นะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราจะทำการเอาค่าที่ได้นะครับ ที่อ่านจากขาขา เอ ศูนย์ นะครับ ค่าที่อ่านมานะครับ มันจะเป็นค่า เอ ดี ซี นะครับ เราจะทำการเอาค่า เอ ดี ซี ที่ได้นะครับ เอาไปแปลงเป็นค่าความต้านทาน R นะครับ ผ่านฟังก์ชันตัวนี้นะครับ โดยที่อันนี้นะครับ จะไปอยู่ข้างบนนี้ครับ มันจะเข้ามาตรงนี้ อันนี้ครับ ขอขออภัย หลังจากนั้นมันจะแปลงการทำการ calibrate แปลงค่าออกมาได้เป็นค่า R ออกมานะครับ หลังจากนั้นมันจะไปทำการแสดงผลบนจอ แอล ซี ดี นะครับ โดยที่มันจะไปเอา K L O มาครับ เอาค่าที่ได้ไปแสดงผลบนจอ แอล ซี ดี นะครับ มันจะมาตอนนี้ครับ อันนี้ก็เป็น delay ก็สำหรับ Project กลุ่มนะครับ สร้างโอห์มมิเตอร์โดยใช้ฟังก์ชัน Analog Read แสดงผลบนจอ แอล ซี ดี แบบมีทศนิยมแบบ Auto Scale และมีการ calibrate กับมิเตอร์มาตรฐานก็มีประมาณนี้ครับ ขอบคุณครับ